ไหนอะรากบัวทอดเกิดมาไม่เคยกินนะมีแต่นึ่งอะ
เลยร้านมาวันนี้คุณผู้ชมฮะถัดมาคุณผู้ชมถัดมาร้านนี้คาราชิเรงกองเรงกองแปลว่ารากบัวคาราชิคือมัสตาร์ด
อุ้ย ไหนคุณบอกรากบัวทอดเฉยๆไม่เฉยแล้วนี่นะ
นี่คุณผู้ชม
โอ้
นี่ลักษณะนี้นี่อันใหญ่ๆนี่อันใหญ่ๆราก
มองเป็นขนมปังนะ
ใช่คล้ายมากนะฮะเขาตัดแล้วก็เอามิโซะแล้วก็มัสตาร์ดที่เผ็ดๆนะคุณผู้ชมนี่คืออาหารของเจ้าเมืองนะคุณผู้ชมครับแล้วคนที่เอามาทำเนี่ยก็คือเชฟของเจ้าเมืองนะแล้วก็ลูกหลานของเชฟท่านเนี้ยก็ออกมาเปิดร้านนี้เลยนะ
อ๋อ
ถูกเชิญมาเพื่อมาเปิดตรงนี้นะฮะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวขายอาหารคุณภาพให้นักท่องเที่ยวได้ชมเราไปดูกันที่ว่าอร่อยจริงไหมเดี๋ยวคุณนิรุตจะบอกนะว่าอร่อยจริงไหม
อยากกินแล้วพูด
เชิญคุณผู้ชมเชิญครับ
ชวนตั้งแต่นานแล้วจะเอาจากเนื้อมาแลกเอาขนมมันมาแลกก่อนอีกโอ้โห
เชิญครับ <laughs>
Check the mic and make sure it sound right, boy.
นี่
มาโดนแดดหน่อย
โดนแดดหน่อย
ก็เอานี่เลยจะได้เหลือเท่ากัน
ขออนุญาตหยิบ เย็นอันดับแรกเย็น
เย็นไหม แล้วรอบนี่คือ
รอบนี่คือไข่ นี่ด้านในได้กลิ่นแรกคือกลิ่นของเจ้า คล้ายๆกับซอสญี่ปุ่นนะฮะคุณผู้ชมก็คือ
โชยุ
โชยุนะฮะแต่ว่ามันเป็นมิโซะคุณผู้ชมฮะก็คือเต้าเจี้ยวนะฮะแล้วก็เนี่ยบดเขาบดรวมกันกับมัสตาร์ดแล้วก็ใส่ลงไปในนี้ ขออนุญาตลองเต้า
เขาทอดตอนไหนเนี่ย เค็มๆหวานๆด้วยโชยุแล้วก็แบบแป้งขอบแป้งไข่เนี่ยแล้วเขาเสิร์ฟเย็น
เสิร์ฟเย็นเลยเผ็ดเค็ม
ๆลองดู
ลองดูครับนี่คืออาหารระดับเจ้าเมืองทานนะฮะส่งทอดมาหลายร้อยปีแล้วเผ็ดได้ใจเลยขึ้นจมูกเลย
โอ้โหมีแต่ซาลาเปาอ่ะจะตีทอง
ทองที่เนี่ยอยู่รวมกับร้านขายของฝาก <laughs> มีขนมคุณผู้ชมเชิญ
ทองจริงหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวไปดู ช่วยบอกหน่อยจริงไม่จริงคุณผู้ชมเชิญฮะ
เนี่ยเหรอนี่เหรอตีเป็นอ๋อไม่ใช่นี่ขนม
ขนมทองก็ต้องอยู่ในตู้
ไม่ต้องมีคนใส่ชุดทองแบบเยาวราชในตู้นี่เหรอ
ตู้ทองใหญ่ๆใหญ่ๆนี่ขนมใช่ไหมขนม
เห็นไหม อุ๊ยนี่มันจี้
นี่แหละคุณผู้ชมมีประมาณอยู่ไม่ถึง20อันเนี่ยคุณผู้ชมมีลายนกกระเรียนมั่งลายพวกนี้นะครับเป็นลายที่เขาอนุรักษ์เอาไว้แล้วก็เป็น ลายที่คู่บ้านคู่เมืองคุมาโมโต้เขาเลยนะฮะหลายคนถ้าชอบนะฮะงานลักษณะนี้ผ่านมาก็แวะมาดูครับอยู่ในร้านขายของฝากมีตู้เล็กๆอยู่แค่นี้เองครับ นี่แต่ที่ดังแน่ๆน้อง
คุณมามอง
หมีคุมามงคุณผู้ชมครับทั่วโลกรู้จักเขานะครับเขาจะเอาน้องหมีเนี่ยเป็นตัวแทนชื่อน้องคุมามงเป็นผู้ชายนะครับเป็นตัวแทนของเมืองเพื่อจะเป็นทูตสันตวไมตรีเพื่อให้ทุกคนทั้งโลกรู้จักเมืองนี้ดังอยู่สองเรื่องดังเรื่องของหมีแล้วก็ดังเรื่องปราสาทวันนี้เราเอาสองเรื่องนี้มามอบคุณผู้ชมมาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงบ้านฮะเดี๋ยวไปเดินเล่นปราสาทด้านในกันเพิ่งซ่อมเสร็จนะ
ปราสาท แล้วช้อนล่ะ
หมายถึงซ่อมแซมครับ
อ๋อโอเค โอ้ยจะมัวจะถ่ายรูปอ่ะ
เสร็จแล้ว
เอาเรียกว่าถ่ายรูปผมเมื่อกี้
ฮะ ถ่ายราเมงถ่ายบะห้มี่คุณผู้ชม
โอ ยโมโหแต่งตัวมาจะมาถ่ายราเมง
เราเข้ามาในร้านที่เมื่อกี้เราเดินอยู่ด้านนอกฮะที่ในชุมชนรอบๆปราสาทนะฮะใครไม่เจ๋งจริงไม่สามารถเข้ามาเบียดอยู่ในที่นี้ได้โรงเรียนแบบนี้ราเมนเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราหาทานได้ทั่วประเทศชามที่พิเศษที่สุดที่จะต้องมาทานที่นี่ลักษณะดั้งเดิมเลยนี่ <laughs> เราผัดกะทิ ชามนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นแบบฉบับของคุมาโมโต้โดยแท้จริงเลยนะฮะน้ำซุปเนี่ยผสมผสานระหว่างนะฮะกระดูกหมูนะฮะกับไก่เส้นเนี่ยเป็นเส้นขนาดกลางนะฮะใหญ่กว่าที่อื่นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำจากแป้งสาลีที่นี่นะครับแล้ว
ไม่ใช่เท่านั้น
ครับ
ความพิเศษคือ
นี่ คือความพิเศษราเมนที่คุมาโมโตะนะฮะทั้งเมืองเลยทั้งจังหวัดเลยจะต้องใส่เจ้านี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คืออะไรคุณนิรุตบอกคุณผู้ชมหน่อย
นี่ รู้ไหม นี่คือก็จะเสิร์ฟกระเทียมเจียวใช่ไหม
อันนี้กระเทียมเหรอ
เย
อ๋อคุณผู้ชม
้ แต่นี่มาป่นมาเลย
เป็นกระเทียมป่นนะฮะ
หอม
ผสมสองอย่างนะฮะ
จานวิ่งเร็ว
ของผมนี่เป็น1ใน20ชามที่คุณผู้ชมต้องมาแย่งชิงกับนักท่องเที่ยวและคนคุมาโมโตะที่นี่นะฮะเนื่องจากวัตถุดิบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจำกัดเขาก็เลยทำได้แค่20ชามต่อวันเท่านั้นนะครับ
เราเคยกินแต่ซุปหางวัวกัน แต่วันนี้พี่เอ๋กำลังจะทานซุปหางม้าครับ
ซุปนี้ใช้กระดูกหมูนะฮะปนกับกระดูกม้า
เห็นไหม
<laughs> นะครับ
original ผมจะเข้มข้นกว่าดูดิของเขาใส
นี่ครับดูคนละเรื่องเลยฮะขออนุญาต
ของผมครีม
นี่เลยคุณผู้ชมครับ อันนี้คือส่วนของหางนะครับอันนี้ตุ๋นเรียบร้อยนะฮะแล้วออกมาเป็นแบบนี้
ของพี่เอ๋เป็นไง
ของผมเป็นน้ำค่อนข้างใสเนื่องจากว่าน่าจะเป็นน้ำดาชิอ่ะไอ้พวกซีฟู้ดปลาแล้วก็มีกลิ่นของมิริน
แบบน้ำใส ปลาแห้งปลาแห้ง
มีกลิ่นของมิรินนิดๆหน่อยๆเค็มหอมนะครับ
ทุกอย่างของราเมงคือความเฉพาะตัวเขาคือเค็ม
ก็ นี่คืออีกหนึ่งเมนูที่แนะนำให้คุณผู้ชมผ่านมาคุมาโมโตะ
ต้องมานะครับ
มา ลองทานกันรสชาติแบบนี้เลยฮะ
อร่อยจังจัง
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Elite Holiday